สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านและอาจารย์ใหญ่ที่ชอบชื่นการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม มาพบกับผมเช่นเคยครับ ผมพลนกเขาใหญ่เมืองเหนือนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำขึ้นมา แล้วก็เป็นพิเศษมากหลายๆท่านที่ถามผมมาเยอะเลยเรื่องเพนียด ว่ามีราคา แบบไม่แพงไหมราคาหลักพันอย่างเงี้ยราคาไม่เกิน 2,000 ครับราคาไม่เกิน 1,500 ถึง 1,400 อย่างเงี้ย คือพอแบบพอหาได้ไหม วันนี้ผมก็มี เพนียดแหมเจ้าหนึ่งครับเป็นราคาคนกันเองแล้วก็ราคารวมส่งด้วยนะราคาไม่แพงราคาแค่หลักพัน สองชานกับชานเดียวก็ราคาไล่เลี่ยนะครับชานเดียวน่าจะอยู่ประมาณพัน น่าจะราคา1,000นะแต่ถ้าเป็นสองชานอะมันอยู่ประมาณ 1,300 รวมส่งครับ ก็ ผมได้มา 3-4 วันละที่เรียกว่าผมจะทำคลิปหลายรอบแล้วเพราะว่าช่วงนี้ผมติดงานติดอะไรด้วยนะครับเลยไม่ค่อยได้ เอามารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านไม่ได้มารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็น <coughs> ก็ตอนนี้ผมเลิกงานช่วงเวลา 5 โมง มันจะมืดๆหน่อย <laughs> มันจะมืดๆหน่อยนะครับแต่ผมจะพยายามให้เห็นรายละเอียดของเพนียดลูกนี้ว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงลายสวยหรือเปล่า ที่ผมสร้างมาเป็นงานจองคิว งานจองคิวนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบแบบ รอได้ คือรอได้ทำได้นะผมบอกเลยสามารถสั่งซื้อของเจ้านี้ได้เลย ก็ราคาจะไม่แพง ครับผมเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม โอเคครับอาจารย์ท่านเรามาดูเพนียดเลยครับที่ผมได้มาราคา 1,300 รวมส่งผมบอกเลยเจ้านี้ ดี ผมบอกเลยดีครับมาดูเลยเป็นเพนียดสองชานบอกสวยลูกนี้สวยนะครับ นี่นะครับ เป็นหัวนมนะ ตัวโกงนี่จะเป็นสแตนเลส ตัวโกงนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลย นะครับ อาจารย์ท่านเห็นไหมครับดูรูปทรงก่อนนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือเป็นงานตามสั่งนะครับคือเป็นงานจองคิวนะผมจองคิวไว้ประมาณ2 เดือนนะกว่าผมจะได้นะสำหรับอาจารย์ท่านรู้ว่าอยากได้ก่อนก็ทักหาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าแกมีคิวเยอะไง แต่ว่าคุณภาพผมบอกว่าดี ดีเลยเจ้านี้ดีนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงโลด้วยครับอันนี้อยู่ประมาณ7 ขีดนะครับผมชั่งดู ของลูกเก่าผมเคยใช้มาแล้วครับเจ้านี้ผมใช้มา 2-3 ลูกแล้ว นะครับ ก็หน้าชานกับประมาณนี้เลย นะครับเราขึ้นคันควงให้ดูครับ ว่าเป็นขนาดไหนนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะผมจะทำสั้นๆให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ สวยนะครับ แล้วก็ ต่อเลยครับก็ อันนี้สามารถปรับระดับได้นะ ตัวนี้ครับปรับได้แค่ระดับเดียวนะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับดูนะครับนี่นะครับสองข้างปรับได้เหมือนกันเลย นะครับเดี๋ยวผมดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้คือรีวิวแบบบ้านๆเลยนะครับผมสไตล์ผมนะครับแบบง่ายๆเลย ให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสวยนะผมบอกเลยเจ้านี่สวยนะครับ รูปทรงสวยมากนะครับ ข้างในนี่ก็มีแกะสลักเล็กน้อยนะครับ ให้ดูนะครับมีการแกะสลักให้ดูนะครับ นี่ครับลวดลายก็จะประมาณนี้เลยครับ สีมือคนเฒ่านะครับ แล้วคันตกนี่ นะครับอันนี้นุ่มนะคันฟาดนะครับนุ่มมากเลยคันฟาดนะครับ นี่ครับนุ่มนะครับนกเหยียบนี่มีคำว่าพาดนะครับผม แล้วก็หน้านี่ตัวนี้ใหญ่มากเลย หน้านี่กว้างครับหน้ากว้าง นะครับปรับระดับได้นะครับหรือท่านใดถ้าสนใจก็ทักเฟซหาแกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรของเจ้าของนะครับผม ไว้ให้นะครับราคาอยู่ 1,300 ลงส่งนะครับที่ขายอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมันต้องหยอดน้ำมันหน่อยครับตรงนี้ต้องหยอดน้ำมันหน่อยเพราะว่ามันฝืดนะครับมันยังใหม่อยู่ครับมันยังซิงอยู่ครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับ รูปทรงก็ประมาณนี้เลยสวยนะผมว่าสวย นะครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับปรับได้เหมือนกัน อันนี้จะฝืดๆหน่อยครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น เนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ ไม่เหล็กก็สตาร์เลสหรอกมันดูสีมันเงาๆนะ นะครับให้ดูรูปทรงนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เป็นยาสายบ้านๆนะครับราคาไม่แพง งานจองคิวนะครับเดี๋ยวว่าปีใหม่แล้วสั่งสงกรานต์ผมจะสั่งเพิ่มอีกสักลูกนะผมอยากได้อยู่ครับ เพราะว่าสวยสำหรับว่าผมว่าสวยมากเลย นะครับ ถ้าท่านสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซมาให้นะครับเบอร์โทรให้ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ